สวัสดีค่ะ ดิฉันหมอดาด้านะคะ ฝ่ายวิชาการ iTAC เครือเวทโปรดักต์ค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาติดตาม ASF The Series นะคะ มาตรการเร่งด่วนกรณี ASF เข้าสู่ฟาร์มค่ะ สำหรับ อี พี ห้า นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าหมูเนี่ยมีการติดเชื้อ ASF แล้วเราจะเอาออกยังไงดีคะพี่
สำหรับหมูนะฮะที่ติดเชื้อ ASF เข้าไปแล้วสำคัญมากๆนะครับ ต้องจัดการอย่างระมัดระวัง การดึงตัวป่วยหรือตัวตายออกมาจากคอกเนี่ยนะฮะต้องระวังเรื่องการสัมผัสให้ดี คราวนี้ผมพยายามที่จะแบ่งออกมาเป็นสองแบบก็คือถ้ามันเป็นซองยืนกับเป็นคอกรวมแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นหมูที่เป็นป่วยอยู่นะฮะคือยังไม่ตายเนี่ยนะฮะเราก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายสุกรเนี่ยออกมาจากคอกป่วยโดยวิธีการไล่ได้ แต่เราจะต้องเตรียมสถานที่นะฮะเตรียมทางโดยจะต้องกั้นผ้าเป็นผ้าพลาสติกหรือผ้าดำนี่นะฮะตลอดเส้นทางที่เราจะทำการขนย้ายสุกร ที่เป็นบวกนะครับแล้วพิจารณาอย่างไรส่วนใหญ่เราจะพิจารณาตามรางอาหารถ้าเรามีการเชื่อมโยงของตัวรางอาหารมันจะต้องพิจารณาเอาออกทั้งหมดทั้งรางอาหารนะครับถึงบอกว่าต้องมีการตัดต่อรางอาจจะเป็นแปดเว้นหนึ่ง สิบเว้นหนึ่งซึ่งถ้าอย่างนี้เราพิจารณาออกทีละแปดตัวสิบตัวได้นะครับก่อนที่จะทำการเคลื่อนย้ายต้องมีการเตรียมเรื่องรถเรื่องทีมที่จะต้องมารับช่วงต่อที่อยู่ทางนอกโรงเรือนเป็นอย่างดีนะครับ เส้นทางกำหนดเรียบร้อยกั้นผ้าเรียบร้อยคนที่จะต้องไล่เองก็ต้องสวมชุด พี อี หรือเป็นเสื้อกันฝนมีสเปรย์พ่นยาฆ่าเชื้อไล่สุกรออกไปโดยให้สัมผัสตัวหมูให้น้อยที่สุดแล้วเมื่อเมื่อสุกรนะฮะออกไปจากตัวโรงเรือนแล้วมีทีมอีกทีมหนึ่งมารับช่วงต่อโดยคนที่อยู่ในโรงเรือนห้ามออกนอกบริเวณโรงเรือนนะฮะเมื่อหมูออกไปจากนอกตัวโรงเรือนไปแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งมารับช่วงในระหว่างที่มีการเคลื่อนย้ายก็ มีการพ่นยาฆ่าเชื้อนะฮะตลอดเวลาระหว่างที่มีการเคลื่อนย้ายและเมื่อเคลื่อนย้ายเสร็จแล้วก็ต้องลงยาฆ่าเชื้ออีกครั้งหนึ่งนะฮะทำความสะอาดพื้นที่ฆ่าเชื้อทั้งทางเดินฆ่าเชื้อทั้งผ้าพลาสติกที่เอาไว้กั้นและฆ่าเชื้อบุคลากรหรือพนักงานที่ทำการขนย้ายนะครับสุกรเมื่อขึ้นไปบนรถแล้วเราจะทำการน็อกให้สุกรนั้นตายโดยใช้เครื่องมือก็คือตัวเครื่องช็อตเครื่องช็อตไฟฟ้านะครับน็อกเลยฮะน็อกน็อกน็อกนะฮะขึ้นแล้วก็อยู่บนรถนะฮะแล้วก็เคลื่อนย้ายไปที่หลุมฝังนะฮะซึ่งเดี๋ยวกระบวนการในการฝังนั้นก็จะมี เอส โอ พี นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมหลุมนะฮะในเรื่องของการที่จะต้องแทงท้องลงยาฆ่าเชื้อแล้วจัดการเรื่องหลุมอย่างนั้นอย่างไรอีกทีหนึ่งนะครับส่วนสุกรที่ ตายอันนี้จะต้องห่อผ้าดำนะฮะแล้วก็มัดให้เรียบร้อยไม่ให้มีการปนเปื้อนต้องทำตั้งแต่อยู่ในโรงเรือนนะครับนะแล้วก็พ่นยาฆ่าเชื้อทับอีกครั้งหนึ่งบุคลากรที่สัมผัสตัวสุกรตายก็ต้องสวมถุงมือนะฮะใส่ชุด พี อี หรือชุดกันฝนนะฮะหลังจากที่สัมผัสแล้วก็ต้องฆ่าเชื้อตัวเองให้เรียบร้อย ทำการส่วนขนย้ายสุกรตายนะฮะปฏิการขนย้ายสุกรตายถ้าเป็นสุกรที่มีน้ำหนักเยอะเนี่ยต้องใช้คนหลายคนนั้นมันต้องมีเครื่องมือก็คือรถขนย้ายสุกรตาย ซึ่งอันนี้มันสามารถที่จะทำได้เองนะฮะมีแบบมีอะไรต่างๆมีตัวอย่างดังรูปนะครับฉะนั้นถ้ามีรถตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้คนที่สัมผัสสุกรตายในระหว่างการขนย้ายเนี่ยมันใช้คนแค่หนึ่งไม่เกินสองคนในการขนย้ายในการเคลื่อนย้ายนะครับเมื่อออกไปจากตัวโรงเรือนแล้วก็จะมีทีมงานเช่นเดียวกันนะฮะมารับช่วงต่ออีกครั้งหนึ่งแล้วนำสุกรตายนี้นะฮะไปลง ฝังหรือไปเผาทำลายในที่จุดที่เรากำหนดไว้เหมือนกับสุกรป่วย นะครับนั้นให้ระวังทุกขั้นตอนนะฮะในการเคลื่อนย้ายทั้งสุกรป่วยและสุกรตาย นะครับ ในกรณีที่สุกรที่ป่วยหรือเป็นบวกเนี่ยอยู่ในคอกรวมอันนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษเช่นเดียวกันนะฮะในการที่จะเอาตัวป่วยนะฮะหรือตัวตายที่อยู่ในคอกรวมนั้นนะฮะออกไปนะครับการพิจารณาว่าจะเอาออกแบบไหนออกกี่คอกอย่างไรให้อยู่ที่จุดเชื่อมโยงในกรณีที่เช่นถ้าเราใช้ส้วมน้ำเป็นส้วมน้ำที่เชื่อมต่อกันทั้งหมดเลยนะฮะดูทิศทางการไหลของตัวส้วมนะฮะว่ามันไปทางไหนต้องพิจารณาออกเอาออกทั้งหมดอะ นะฮะที่มันมีการเชื่อมโยงในในส่วนของตัวส้วมน้ำนะฮะต้องออกให้หมดเลยแล้วถ้าเป็นคอกที่มีการตัดต่อตัวส้วมแล้วของใครของมันอันนี้อาจจะพิจารณานะฮะออกแค่คอกที่ป่วยกับคอกที่ติดกันได้ถ้าเป็นโรงเรือนปิดนะครับ แต่ถ้าเป็นโรงเรือนเปิดแนะนำให้เอาออกทั้งโรงเรือนครับเพราะมันจะมีปัจจัยอื่นๆที่ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวหมูตัวคนก็คือเรื่องของแมลงและสัตว์พาหะซึ่งอาจจะมีการแพร่กระจายเชื้อไปแล้วก่อนหน้านี้ถึงแม้เราจะพยายาม control นะฮะมันก็อาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะอาจต้องพิจารณาเอาออกทั้งหลังในกรณีที่เป็นโรงเรือนเปิดนะฮะที่ไม่มีมุ้งด้วยนะแต่ถ้าเป็นโรงเรือนเปิดที่มีมุ้งก็อาจจะพิจารณาคล้ายๆกับโรงเรือนปิดได้นะฮะส่วนขั้นตอนการเคลื่อนย้ายหรือเอาออกก็จะเหมือนกับตัวแม่พันธุ์ที่เป็นซองก็คือต้องเตรียมสถานที่เตรียมเส้นทางเดินกั้นผ้าแล้วไล่สุกรบวกหรือสุกรที่ต้องการเอาออกเนี้ยไปตามทางเดินเมื่อเอาออกมาจากตัวโรงเรือนแล้วก็จะมีทีมมารับช่วงต่ออีกครั้งหนึ่งและระหว่างที่มีการเคลื่อนย้ายก็ต้องใส่ชุดที่ป้องกันการสัมผัสเชื้อและสามารถฆ่าเชื้อได้อย่างชุด พี อี หรือเสื้อกันฝนใส่ถุงมือใส่รองเท้านะฮะและพ่นยาฆ่าเชื้อสำหรับสุกรตายก็เช่นเดียวกันเอาออกจากคอกนั้นแล้วก็ต้องทำการใส่ถุงดำมัดพ่นยาฆ่าเชื้อก่อนที่จะทำการเคลื่อนย้ายออกจากนอกโรงเรือนและมีคนรับช่วงต่อไปอีกทีหนึ่ง สุกรตายถ้าเจออยู่ในคอกไหน การพิจารณาเอาออกไม่ใช่เอาออกแค่สุกรตายตัวเดียวนะฮะต้องเอาออกทั้งคอกและคอกที่ติดกัน แต่ถ้ามันมีการเชื่อมโยงของตัวส้วมน้ำก็ต้องเอาออกทั้งหมดเลยนะครับ
จบไปแล้วนะคะสำหรับ ASF The Series อี พี นี้ค่ะ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะ